สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาทำการพยากรณ์ล่วงหน้านะครับสำหรับเดือนกันยายนปีพุทธศักราช2566 ต่อนะครับ หลายๆท่านนะครับที่ มี direct message มาหาอาจารย์นะครับว่าเกิดวันเดือนปีนี้เวลานี้จังหวัดนี้นะครับ อยู่ลัคนาราศีใดนะครับ อาจารย์ก็ขอให้นะครับแอด Line Official Account นะครับมาหาอาจารย์ที่ @209LRZO นะครับหรือตามรายละเอียดด้านล่างหน้าจอนะครับ อย่าไปพิมพ์อยู่ใน YouTube นะครับ เพราะว่าอาจารย์จะไม่ได้ไปดูตรงนั้นตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าอยากจะทราบจริงๆก็แอด Line Official Account มาหาอาจารย์ได้นะครับ แล้วก็สอบถามมาได้นะครับ ในส่วนของการสอบถามลัคนาราศีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ทราบข้อมูลตรงนี้นะครับ เพราะมีหลายคนเลยไปพิมพ์ไว้ในนั้นนะครับ บางทีอาจารย์ก็อาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้าง หรือบางคนพอทราบแล้วก็รีบแอดมาที่ Line Official Account นะครับ อาจารย์ก็จะตอบให้ได้นะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่ ฟังคลิปอาจารย์มาอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ ก็จะพอทราบนะครับบางส่วนแล้ว แต่ถ้ายังมีข้อสงสัยประการใด หรือว่าต้องการที่จะตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้ที่เดียวกันนะครับ หรือถ้าใครสะดวกก็สามารถสแกน QR Code ผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ท่านใดที่รอติดตามนะครับ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ติดตามช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะทำการบันทึกรายการของการพยากรณ์แบบภาพรวมให้จบนะครับ ทั้ง 12 ราศีให้ครบนะครับ จนถึงเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช2566 นะครับ ภายในเดือนเมษายนนี้นะครับ ถ้าอาจารย์ทำตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยอาจารย์ก็จะทำคลิปนะครับ ในส่วนของเรื่องโหราศาสตร์ไทยต่อนะครับ และถ้าเสร็จอย่างไรนะครับ อาจารย์ก็จะอัพขึ้นนะครับ ให้ได้รับชมกันนะครับ วันนี้วันที่อาจารย์บันทึกรายการอยู่นี้นะครับ ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 26 มกราคมนะครับ ปีพุทธศักราช2566 นะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ 3 วันนะครับ อาจจะเป็นช่วงวันพฤหัสศุกร์เสาร์หรือไม่ก็อาจจะไปถึงวันอาทิตย์นะครับ ก็แล้วแต่ช่วงจังหวะเวลาที่พอมีเวลานะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับ ติดตามนะครับ ในส่วนของการพยากรณ์นะครับ ของช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ บางท่านที่ยังสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะทำไมเข้ามาดูแล้วทำไมมันพยากรณ์ล่วงหน้าไปหลายเดือนเลยนะครับ ก็คือเป็นนโยบายนะครับของช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ ว่าจะทำนายหรือว่าพยากรณ์ล่วงหน้าเนี่ย อย่างน้อยล่วงหน้ามากกว่า 2 เดือนอยู่แล้วนะครับ แล้วล่าสุดณปัจจุบันนี้ก็น่าจะเป็นการพยากรณ์มากกว่า 4 เดือนขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครที่ต้องการจะวางแผนชีวิต หรือต้องการที่จะรู้ข้อมูลอะไรดีอะไรไม่ดีต้องทำอย่างไร หรือมีมุมมีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างไร ก็สามารถติดตาม ทางช่องทางของอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับ อาจารย์ก็ขอฝากข้อมูลเบื้องต้นไว้เท่านี้นะครับกลับเข้าว่ากันนะครับในส่วนการพยากรณ์นะครับของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ประจำเดือนกันยายน ปีพุทธศักราช2566 นะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ มีดาวประจำตัวคือดาวศุกร์นะครับ แล้วถ้าเรามาพูดถึงเรื่องการงานจะเป็นอย่างไรนะครับ ในช่วงเดือนกันยายนนะครับ ใครที่ติดตามอาจารย์มาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะพอทราบอยู่แล้วนะครับว่าในช่วงเวลานี้ดาวที่เรือนภพกัมมะคือดาวราหูเนี่ยก็ยังอยู่ในเรือนภพวินาศนะครับได้คู่ธาตุลมกับเจ้าเรือนนะครับตั้งแต่ 30 มีนาคม ปีพุทธศักราช2565 ไปจนถึง 16 ตุลาคมนะครับปีพุทธศักราช2566 นะครับ ก็อดใจอีกนิดนึงนะครับ อยู่อีกแค่ 1 เดือนเท่านั้นนะครับก็จะยกย้ายแล้วครับในเดือนหน้านี้แล้วนะครับก็ชัดเจนนะครับกัมมวินาศ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับมีมุมมีเกณฑ์ที่จะ เปลี่ยนแปลงงานนะครับโยกย้ายงานนะครับอย่างปุบปับฉับพลันนะครับในช่วงเวลานี้นะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่อย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วในหลายคลิปนะครับว่าเปลี่ยนแล้วดีนะครับก็ชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงเวลานี้นะครับอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับในก่อนหน้านี้ว่า เปลี่ยนแล้วดีจริงแต่ ตั้งแต่หลัง 19 เมษายน ปีพุทธศักราช2566 ที่ผ่านมานะครับก็ต้องตั้งสติให้ดีนะครับคิดพิจารณาให้รอบคอบ ช้าๆนะครับอย่ารีบทำอะไรต้องมีความระมัดระวังนะครับไม่ประมาทนะครับก็จะเป็นการดีสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่านด้วยนะครับ การงานถือว่ามีมุมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับ โยกย้ายงานโยกย้ายตำแหน่งนะครับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับอย่างปุบปับฉับพลันก็จริงนะครับแต่เปลี่ยนแล้วดีและการเงินจะเป็นอย่างไร ดาวเจ้าเรือนภพกระดุมพระก็คือดาวพุธนะครับดาวพุธก็ยังอยู่ในเรือนภพพันธุนะครับจนถึง 27 กันยายนนะครับปีพุทธศักราช2566 เรียกได้ว่าแทบจะทั้งเดือนเลยนะครับแล้วก็จะยกเข้าสู่เรือนภพปุตตะนะครับในช่วง 28 กันยายนจนถึง 14 ตุลาคม ปีพุทธศักราช2566 นะครับก็ถือว่าในมุมนี้เองก็มันมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีไม่ต้องเป็นกังวลนะครับเพราะว่าอีกมุมนึงเนี่ยค่อนข้างชัดเจนในพื้นชะตาเพราะว่าดาวเจ้าเรือนภพกระดุมพระเนี่ยโคจรมานะครับร่วมกับดาวอาทิตย์แล้วก็เล็งนะครับดาวเสาร์นะครับได้คู่สมพลนะครับ กับดาวเสาร์ที่อยู่ในเรือนภพกัมมะนะครับนั่นหมายความว่ามันก็จะมีมุมมีเกณฑ์ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่างานจะส่งผลนะครับให้คุณ ได้รับเงินในช่วงเวลานี้นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่า มุมรายจ่ายก็มีอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วก็อาจจะมีเรื่องบ้านเรื่องรถซ่อมบ้านซ่อมรถนะครับเรื่องครอบครัวนะครับรวมไปถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุตรหลานอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ที่สำคัญนะครับในช่วงตั้งแต่ 28 กันยายนก็คือช่วงปลายเดือนกันยายนนะจนถึง 14 ตุลาคมนะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าไปลงทุนในช่วงเวลานี้นะครับชัดเจนนะครับ แล้วถ้าเรามาพูดถึงเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนกันยายน ปีพุทธศักราช2566 นะครับดาวเจ้าเรือนภพปัตตนินะครับก็คือดาวอังคารนะครับดาวอังคารก็ยังอยู่ในเรือนภพปุตตะนะครับ ตั้งแต่ 18 สิงหาคมนะครับจนถึง 2 ตุลาคม ปีพุทธศักราช2566 นะครับนั่นหมายความว่าในช่วงเวลานี้ในมุมนี้ก็ถือว่าไม่มีอะไรที่ต้องเรียกว่าซีเรียสมากนะครับหรือว่าเครียดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนในพื้นชะตานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของคู่ครองความรักหุ้นส่วนในช่วงเวลานี้ก็ถือว่า เรียกได้ว่าดีกว่าครับเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเพียงแต่ว่าจะทำการสิ่งใดก็แล้วแต่ในช่วงเวลานี้นะครับอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วตั้งแต่ 19 เมษายน ปีพุทธศักราช 2566 นะครับไปจนถึง 29 เมษายน ปีพุทธศักราช 2567 ต้องตั้งสติให้ดีคิดพิจารณาให้รอบคอบนะครับ อย่ารีบร้อนตัดสินใจให้ใช้เวลาใช้สติอยู่กับมันคิดพิจารณาให้รอบคอบแล้วจึงจะลงมือจัดการนะครับชัดเจนนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆคนนะครับ ตั้งสติให้ดีสู้ลุยให้เต็มที่อย่างน้อยคนที่มีโอกาสได้มาฟังคลิปนี้แล้วคุณจะได้เตรียมความพร้อมล่วงหน้าอันนี้ชัดเจนนะครับเพราะว่าอย่างที่อาจารย์ได้พยายามบอกไปแล้วว่าช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel เนี่ยเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าตามนโยบายของช่องนะครับ อย่างน้อย2เดือนล่วงหน้าอยู่แล้วแต่ณปัจจุบันนี้สำหรับเดือนกันยายนนี้นะครับก็เป็นการพยากรณ์ล่วงหน้ามากกว่า4เดือนแน่ๆนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่ต้องการจะวางแผนล่วงหน้าติดตามช่องทางนี้ไว้ไม่ผิดพลาดนะครับแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับชัดเจนนะครับแล้วเราพูดถึงเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุนะครับในช่วงเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2566 นะครับ ก็ถือว่าในมุมนี้เองเนี่ยมันก็มีมุมมีเกณฑ์ที่ดีนะครับในเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ต้องเป็นกังวลใดๆนะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วมันอาจจะแค่รู้สึกอึนๆมึนๆงงๆหรือทำอะไรไม่ได้ดังใจนะครับมันทำให้เราหงุดหงิดอารมณ์เสียมากกว่าในช่วงเวลานี้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสหรือไม่ต้องเป็นกังวลอะไรนะช่วงเวลานี้นะครับส่วนอุบัติเหตุในมุมนี้เองก็เรียกได้ว่าเขาเรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยดีนะครับ อาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพยากรณ์สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2566 จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อที่นำไปประกอบการคิดพิจารณานะครับการตัดสินใจนะครับสำหรับท่านที่ต้องการวางแผนล่วงหน้านะครับอย่างน้อยคุณได้มาติดตามช่องทางนี้คุณจะได้รู้ก่อนล่วงหน้าเพราะถ้าคุณรู้ปุบปับฉับพลันแล้วมันต้องแก้ไขในระยะเวลาที่สั้นและเร่งด่วนเนี่ยอาจารย์บอกได้เลยว่ามันค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้นเรารู้ก่อนล่วงหน้าไกลๆอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีและถ้าอยากรู้ไปจนจบทั้งปีติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับ คลิปของปีพุทธศักราช 2566 จะออกทั้งหมดภายในเดือนเมษายนนี้นะครับอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับ และไม่เกินเดือนพฤษภาคมนะครับถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรนะครับแต่อาจารย์มั่นใจว่าน่าจะทันนะครับในช่วงเวลานี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับทุกๆคนนะครับสู้ ลุยให้เต็มที่ ด้วยสติ คิดพิจารณาให้รอบคอบทุกอย่างจะผ่านไปได้ไม่ยากนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆคนโชคดีครับวันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ